มันตีได้สองตัวอีดอกแล้วยักษ์จับกูได้อีสัตว์
ไม่ได้กูลงไปช่วยไม่ได้ จะลงแล้วจะลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เติม
สวย ตายหมด
เตละครั้งครับ โอ้เลิศ เอาดีเอาดีเอาดี
คุณน้าเซอร์ไพรส์ไหมคุณน้า
เฮ้ยมันตาย
ตายหมด กีฬาหนึ่งกีฬาหนึ่ง
ตายหมด
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ดีว่าดีว่าดีว่านี่นี่ นี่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 คุณน้า
มาไหม
กินหมดแล้วใช่ปะ
นี่กีฬานี่กีฬานี่จะตาย
โดน
landing land ใจ โอ้ไม่เป็นไรฉันรับไว้เอง
ตายอยู่ดีลูก
ไปซ้ำด้วย
ตายอยู่ดีกินเลยกินเลย
เริ่มเยอะแล้ว นี่เขาเรียกว่าดักปากซอยน้องสาว
私の力はだけじゃないわ。
สวย
ครับถึงไหนกันแล้ว
あなたたちの魂のなんて脆いことか。いくらなんでもそんなに使えないわよ。
กูมีไฟ fire จากคุณน้อง ตายหมดตายหมด เจอ F ฉันเข้าไปจบเลย
จะโดน
เ
ก็บแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยคุณนะ มึงทำเหี้ยอะไรกูอีกกระเทยแกนี่นี่เอาอีเสือไอ้นี่ไฟนี่ไฟไฟ ไฟคุณนะ ตาย โอ๊ย มึงเสี่ยวเกิน มึงกูเข้าไม่ได้นะรอก่อนรอก่อน อีไซยังเกิดได้ มึงชาร์จมาจากไหนดาวอังคารหรือเปล่าคิดว่ากูไม่เห็นจริงหรออีดอก
จริงดอก
คิดว่ากูไม่เห็นหรอ